นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธรรมะสวัสดีครับ การฟังธรรมนั้นคือสิ่งที่ดี ผู้ที่ได้ฟังธรรมะเป็นประจำ ย่อมมีโอกาสได้รับธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มากก็น้อย การฟังธรรมะก่อนนอนนั้น ได้บุญได้อานิสงส์ และเป็นการเตรียมตัวเพื่อปล่อยวางจากความทุกข์และความเหนื่อยล้าต่างๆ เมื่อจิตใจได้สงบลงจากอานิสงส์ของการฟังธรรมแล้ว เราก็จะตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความแจ่มใส สดชื่น เบิกบาน และเตรียมพร้อมในการดำเนินชีวิตประจำวันต่อไป การเปิดธรรมะฟังเบาๆก่อนนอนจนเผลอหลับไป อย่างน้อยในช่วงแรกของการฟัง เราจะยังได้รับฟังธรรมะ และได้เรียนรู้คำสอนอยู่บ้าง เป็นการขัดเกลาจิตใจตัวเองก่อนเข้านอน เสียงสวดมนต์หรือเสียงการบรรยายธรรมนั้น เป็นทำนองที่ราบเรียบ เป็นช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้วทำให้เรารู้สึก สุข สงบ สบายใจ จะช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย ร่างกายรู้สึกปลอดภัย และได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น นั่ง นอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้าม นอนฟังปล่อยให้หลับไปเลยก็ดี ฟังเทปไม่ทันจบก็หลับไปเลยก็ดี มันก็มีประโยชน์อยู่บ้าง แต่การฟังธรรมหากต้องการให้ได้ประโยชน์ที่สุด คือการฟังขณะจิตตื่น จิตนิ่ง และจิตสงบ คือการใช้ความรู้สึกของเราไว้ที่ตรงนั้น ไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอก ให้รู้สึกอยู่กับตัวของเราเอง ไม่ไปคาดหมาย ปรุงแต่งอะไร หรือตีความหมายอะไรให้มากมาย เพราะในขณะที่ฟัง จิตของเราย่อมได้รับความสงบ และจิตที่สงบจะเกิดความสุขในขณะที่ฟังเทศน์ การฟังธรรมเพื่อให้เกิดบุญบารมีต้องอยู่ในภาวะที่จิตสงบ พร้อมที่จะรับฟัง บางคนก็ชอบเปิดฟังธรรมก่อนนอน เพราะรู้สึกลื่นหู และทำให้หลับสบาย แต่ก็เกิดความสงสัยว่า การนอนฟังธรรมแล้วเผลอหลับไป จะได้บุญไหม หรือจะเป็นบาปหรือเปล่า ลองมาฟังคำตอบจากคลิปธรรมะนี้ครับ หากนอนฟังธรรมจนหลับ แสดงว่าธรรมะทำให้จิตใจสงบ แล้วก็เข้าภวังค์ไปเลย ซึ่งจะว่าดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ได้ ที่ว่าดีเพราะจิตสงบ ร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ที่ว่าไม่ดีเพราะเป็นการสร้างนิสัย ต่อไปพอไปฟังธรรมะที่ไหน หรือจิตสงบเมื่อใด จะเกิดอาการง่วงได้ง่าย คนที่ฟังธรรมด้วยความเคารพ ชาติก่อนเคยเกิดเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต จึงสนใจและเอาใจจดจ่ออยู่กับการฟังตลอดเวลา มีความกระตือรือร้นในทางก้าวหน้าอยู่เสมอ จึงฟังด้วยความสุขใจ เอิบอิ่มใจอย่างยิ่ง การฟังธรรมจึงควรฟังด้วยความเคารพ ตั้งใจ คิดตรอง หรือจะนอนฟังก็ได้ แต่ถ้านานไปจนฟังเพื่อหลับง่าย เราจะได้ประโยชน์ที่ดีที่สุดจากธรรมะได้อย่างไร การฟังธรรมมีอานิสงส์5อย่าง คือ 1. อสุตังสุนาติ ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง และได้เรียนรู้สิ่งที่ยังไม่เคยเรียนรู้ 2. สุตัง ปริโยทะเปติ สิ่งที่เคยได้ฟังแล้ว ก็จะทำให้เข้าใจชัดเจน แจ่มแจ้งยิ่งขึ้น 3. กังขัง วิหนติ สามารถแก้ข้อข้องใจบรรเทาความสงสัยในเรื่องนั้นๆได้ 4. ทิฏฐิงอุชงกโรติ ทำความเห็นให้ถูกต้องตามทำนองของธรรม 5. จิตตมัสสะปสีทติ จิตใจ ย่อมผ่องใส คือสะอาด สงบ และสว่าง ในธรรมัสสวนสูตร กล่าวว่า อานิสงส์ในการฟังธรรมมี5ประการ ได้แก่ 1. ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2. ย่อมเข้าใจ ชัด สิ่งที่ได้ฟังแล้ว 3. ย่อมบรรเทาความสงสัยเสียได้ 4. ย่อมทำความเห็นให้ตรง 5. จิตของผู้ฟังย่อมเลื่อมใส พระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสไว้ว่า การเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นของยาก การได้ยินได้ฟังธรรมะ ก็เป็นของยาก ถึงแม้ในสมัยนี้จะมีการแสดงธรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ความยากนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่า ไม่มีการแสดงธรรม ความยากนั้นอยู่ที่ใจของคน ที่ไม่อยากจะฟังธรรมต่างหาก เพราะในใจ ของคนส่วนใหญ่ ยังมีกิเลสครอบงำอยู่ กิเลสนี้ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นเหมือนกับ ก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆ ส่วนธรรมะก็เปรียบเหมือนกับแสงสว่างของดวงอาทิตย์ ถ้าดวงอาทิตย์ถูกก้อนเมฆมาบดบังไว้ แสงสว่างของดวงอาทิตย์ ก็ไม่สามารถ ที่จะฉายลอดออกมาได้ ฉันใด จิตใจของผู้ที่มีกิเลสหนา ทึบปกคลุมหุ้มห่ออยู่ จะเป็นจิตใจ ที่ไม่ชอบฟังธรรมะ ลองถามตัวเราเองดูสิว่า ปีหนึ่งหนึ่ง เราฟังธรรมะ กันมากน้อยสักเพียงไร ทั้งที่ธรรมะ ก็มีอยู่ทั่วไป เดี๋ยวนี้ก็มีธรรมะไปถึงที่บ้าน เปิดวิทยุก็ฟังได้ โทรทัศน์ก็มีการแสดงธรรมกัน แต่ส่วนใหญ่เวลาโทรทัศน์ช่องไหนมีการแสดงธรรม คนดูมักจะย้ายช่องกัน กดรีโมทเปลี่ยนช่องกันเสียส่วนใหญ่ นี่จึงทำให้เป็นความยากขึ้นมา ทั้งที่ธรรมะเป็นของที่ประเสริฐ เลิศโลกยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในโลก เมื่อเปรียบเทียบถึงคุณค่าของธรรมะแล้ว ไม่มีอะไรจะมีคุณค่ายิ่งกว่าหรือดีเท่ากับธรรมะ แม้แต่ชีวิตของเราเองนั้น พระพุทธเจ้าก็ยังทรงสอนให้สละเพื่อรักษาธรรมะ เพราะธรรมะจะเป็นสิ่งที่ดูแลรักษาจิตใจให้เจริญรุ่งเรือง ให้ไปสู่สุคติ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตที่ปราศจากธรรมะนั้น อยู่ไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะจิตใจที่ขาดธรรมะ ก็จะเป็นจิตใจที่มีแต่ความรุ่มร้อน มีแต่ความทุกข์ มีแต่กองเพลิงที่คอยเผาผลาญอยู่เสมอ ถ้ามีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีธรรมะ ก็สู้ไม่มีเสียดีกว่า ดังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนให้รักษาธรรมยิ่งกว่าชีวิต ถ้าจะต้องอดตายเพื่อรักษาศีล ก็ให้ตายไปดีกว่าที่จะเสียศีล แต่บางคนกลับคิดตรงกันข้าม คิดว่าชีวิตนี้สำคัญ จะต้องรักษาให้ได้ด้วยทุกวิถีทาง ถ้าจะต้องลักขโมยอาหารมาก็จะลักขโมยมา ถ้าจะต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ยิงนกตกปลา เพื่อจะได้อาหารมาเลี้ยงชีพ ก็จะทำ นี่ก็เกิดจากจิตใจที่มีกิเลส ความมืดบอด ครอบงำนั่นเอง ทำให้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแก่ชีวิต กลับไปเห็นชีวิตเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากว่าศีลธรรม แต่หารู้ไม่ว่าอยู่แบบไม่มีศีลธรรมนั้น ก็จะเป็นมนุษย์ได้เพียงชาตินี้เท่านั้น เพราะหลังจากที่ตายไปแล้ว จิตใจที่ไม่มีศีลธรรมนั้น ย่อมต้องกลายเป็นเดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นสัตว์นรก ไปตามเหตุปัจจัย คือการทำบาปทำกรรมนั่นเอง แต่เป็นสิ่งที่ปุถุชนธรรมดาอย่างเราอย่างท่านที่มีกิเลสตัณหาครอบงำจิตใจจะรู้เห็นได้ เพราะไม่มีดวงตาเห็นธรรมอย่างพระพุทธเจ้า อย่างพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ท่านได้ปฏิบัติชำระกำจัดกิเลสตัณหา อวิชชาโมหะ ความมืดบอดที่ครอบงำจิตใจจนหมดสิ้น ทำให้ทรงรู้ทรงเห็นในสิ่งต่างๆ ที่บุคคลที่มีกิเลสตัณหา โมหะอวิชชาครอบงำอยู่ ไม่สามารถเห็นได้ คือทรงเห็นนรก เห็นสวรรค์ เห็นมรรคผลนิพพาน เห็นการเวียนว่ายตายเกิด เห็นกรรมและวิบาก เห็นว่าสัตว์ชนิดนี้ บุคคลชนิดนี้ ทำกรรมชนิดนี้ จะต้องไปเกิด ไปเสวยวิบากกรรมชนิดนี้นี้ เป็นต้น ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วต้องดับไป เป็นธรรมดา เวลาได้มาก็ดีอกดีใจ แต่เวลาสูญเสียไปนี่ น้ำตาแทบกระเด็น ร้องห่ม ร้องไห้ เศร้าโศกเสียใจ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ บางคนถึงกับไม่สามารถทนอยู่ต่อไป ต้องทำร้ายชีวิตของตนเอง เพราะไปหลงติดอยู่กับสิ่งที่เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นั่นเอง เพราะไม่มีแสงสว่างแห่งธรรม ไม่มีธรรมะมาคอยกระซิบ คอยบอก คอยเตือน คอยเหนี่ยวรั้งจิตใจ แต่สิ่งที่จิตใจต้องการนั้นคือความสงบ ปราศจากความวุ่นวายกับเรื่องราวต่างๆ จึงต้องแสวงหาที่สงบสงัด วิเวก ต้องออกจากบ้านจากเรือน เพราะอยู่ในบ้านในเรือนมีแต่เรื่องวุ่นวายต่างๆ ไม่รู้จักจบจากสิ้น หมดเรื่องนี้ก็มีเรื่องนั้นเข้ามา หมดเรื่องนั้นก็มีเรื่องนี้เข้ามา เพราะเมื่ออยู่กับคนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะคนนี่แหละเป็นตัวยุ่งที่สุด คนที่มีกิเลสนี้เป็นตัวยุ่ง มีปัญหามาก เพราะไม่รู้จักคำว่าพอนั่นเอง ความสุขที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า นัตติ สันติ ปรัง สุขขัง สุขอื่นใดเสมอความสุขที่เกิดจากความสงบนั้น ไม่มีในโลกนี้ จงอย่าไปหาอะไรในโลกนี้เลย อย่าไปคิดว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้มีความวิเศษวิโส ตามที่กิเลสตัณหาคอยกระซิบคอยบอกเลย ต้องเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามากระซิบใจ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ประเสริฐเลิศโลก ก็คือความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม ความสุขที่เกิดจากความสงบนี่เอง เพราะฉะนั้น อย่าไปยึด อย่าไปติด อย่าไปอาศัยเงินทองมากจนเกินเหตุ อาศัยเท่าที่จำเป็น พอซื้ออาหารมากินก็พอแล้ว ส่วนสิ่งอื่นๆ อย่าไปสนใจ เรื่องจะเอาเงินไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ เอาเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือยต่างๆ ซื้อแก้วแหวนจินดา เพชรนิลจินดา หรือสิ่งต่างๆอะไรนั้น อย่าไปหลงอยาก อย่าไปหลงทำเลย เพราะเมื่อทำไปแล้ว จะติดเป็นนิสัยขึ้นมา เวลาไม่ได้ทำจะเกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าฝึกหัดอยู่อย่างเรียบง่าย อยู่อย่างมักน้อย สันโดษ เอาเท่าที่จำเป็น ก็จะไม่ทุกข์ ไม่เดือดร้อน ไม่วุ่นวายใจ ร่างกายต้องการอะไรมากน้อยเพียงไร ก็เอาเท่านั้นก็พอ แต่ถ้ารู้จักใช้แบบประหยัด ใช้เท่าที่จำเป็นแล้ว รับรองได้ว่าจะมีเงินทองเหลือใช้ จะไม่เดือดร้อนกับเรื่องเงินทอง แล้วจะมีเวลาไปปฏิบัติธรรม ทำจิตใจให้สงบ แทนที่จะต้องเสียเวลาไปกับการทำมาหากิน หาเงินหาทอง ให้ได้เงินได้ทองมาแล้ว ก็ต้องเสียเวลาไปกับการใช้เงินใช้ทองอีก เลยไม่มีเวลามาทำจิตใจให้สงบ ไม่มีเวลามาปฏิบัติธรรม จิตใจจึงมีแต่ความหิวความกระหาย เพราะไม่ได้ฟังธรรมและปฏิบัติธรรม เพราะการฟังธรรมเป็นของยากนั่นเอง การฟังธรรมเปรียบเสมือนการสร้างถ้ำให้แก่จิตใจ ถ้าท่านสร้างถ้ำไว้ในจิตใจ อยู่ด้วยความสงบ ฟังไปก็เกิดความรู้ ความดี มีพลัง และปัญญา อานิสงส์หรือผลดี อันเกิดจากการฟังนั้น มีประโยชน์มากมายหลายสถาน เช่น ทำให้ได้ฟังเรื่องใหม่ ฟังเรื่องที่ยังไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ฟังมาก่อน ได้ใส่ใจในเรื่องเก่า ทบทวนหวนคิดถึงอดีตชีวิตที่ผ่านมา บรรเทาความกังขา ปิดประตูความกังวลสงสัยเสียได้ เป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่เข้าใจสิ่งใดในทางที่ผิด มีสติมั่นคง มีสติดี จริตไม่แปรปรวนทวนกระแส สิ่งสำคัญที่สุด การฟังธรรมต้องมีหลัก3ประการคือ ตั้งใจฟัง ตั้งใจทำ และตั้งใจนำไปปฏิบัติ ท่านจะได้ประโยชน์โสติผลของท่าน โดยเฉพาะบางคนก็ไม่ตั้งใจจำ ไม่ตั้งใจฟัง ไม่ตั้งใจปฏิบัติ จำได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ก็ทิ้งไป ถ้าฟังได้ประโยชน์ โทษไม่มี ฟังดีย่อมมีปัญญา หากฟังไปหลับไป หรือคุยกัน ผลสุดท้ายไม่รู้เรื่อง จำไม่ได้ และไม่รู้จะเอาอะไรเป็นข้อปฏิบัติ ผู้ที่ฟังได้ผลไม่เท่ากัน บางคนตั้งแต่ต้นกำหนดจดจำนำไปปฏิบัติแน่นอน บางคนก็สับสนชนปลาย ไม่เข้าใจในการฟัง นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย ไม่ใช่จะเข้าใจทุกคน ไม่ใช่รู้ทุกคน ตั้งมั่น ฟัง หมั่นจำ หมั่นจด สิ่งใดงาม อย่าได้งด หมั่นจด หมั่นจำเป็นตำรา เอาตาชั่งเข้ามาดู เอาตาชูเข้ามาชั่ง ไม่ใช่ฟังแล้วทิ้งไป เลยไม่ได้เรื่อง จุดประสงค์ของการฟังก็เพื่อ รู้แล้วนำไปคิด เพื่อใคร่ครวญปัญญา เห็นว่าถูกต้องสอดคล้องด้วยเหตุผล ก็นำไปใช้ได้ นำเอาไปใช้ประโยชน์ หลีกเลี่ยงที่เป็นโทษต่อชีวิต ดังบัณฑิตท่านกล่าวไว้ว่า ผู้แล้วคิดพิชิตศัตรู รู้แล้วเงียบได้เป็นศัตรู รู้แล้วปฏิบัติขจัดศัตรู รู้แล้วทำหยิ่งจะยิ่งด้วยศัตรู รู้มากไม่ปฏิบัติธรรม ไม่มีกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อชีวิต ก็ไม่มีประโยชน์อันใด บทสวดมนต์ก่อนนอน นับเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นได้ โดยที่ในแต่ละวันเราต้องพบเจอกับเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องที่ทำให้ชีวิตเป็นสุข ไปจนถึงเรื่องราวแย่ๆที่ทำให้ชีวิตวุ่นวาย เมื่อกลับถึงบ้านเราต่างก็ต้องการเวลาพักผ่อน อยากนอนหลับสบายเพื่อลืมเรื่องราวแย่ๆ การท่องบทสวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยให้เรามีสมาธิ จิตใจสงบ ผ่องใส อีกทั้งยังเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำมาในแต่ละวัน ให้กับเพื่อนมนุษย์ หรือสรรพสัตว์ต่างๆบนโลก เมื่อเรามีสมาธิ จิตใจเย็นลง จะทำให้เรานอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดใส พร้อมที่จะสู้ไปกับงาน หรือการเรียนได้อย่างมีความสุข ซึ่งในบทสวดมนต์ก่อนนอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีอานุภาพในตัวเองอยู่มากมาย อีกทั้งยังแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ ที่จะเป็นหลักนำทางให้เราดำเนินชีวิตในทุกๆวันไปอย่างราบรื่น ฉะนั้นการสวดมนต์ก่อนนอนถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ยิ่งปฏิบัติทุกวันก็จะส่งผลที่ดี ในเรื่องของสมาธิปัญญา ทำให้ใจของเราสามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆได้อย่างละเอียด รอบคอบ และใจเย็นมากขึ้น ก่อนเริ่มการสวดมนต์ก่อนนอน เราจะต้องทำสมาธิและจิตใจแน่วแน่ จดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ ไม่เอาใจไปตามสิ่งรบกวนรอบข้าง หรือถ้าหากใครไม่สามารถทำได้ อาจลองสวดมนต์ช้าๆ เป็นจังหวะ ให้ระลึกถึงองค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หากการปฏิบัติสำเร็จและเป็นประจำสม่ำเสมอ ก็จะส่งผลดีต่อตัวเราเป็นอย่างมาก ในทุกด้าน เริ่มทำกันเสียตั้งแต่ตอนนี้เลย คนในสมัยพุทธกาลให้ความสำคัญแก่การฟังธรรมอย่างมาก โดยไม่ให้เรื่องอื่นๆมาเป็นอันตรายต่อการฟังธรรม ในปัจจุบันนี้ เราอาจจะรู้สึกว่า การฟังธรรมนั้นหาโอกาสได้ง่าย เพราะสามารถฟังได้จากอินเทอร์เน็ต หรือแอปพลิเคชันในหลายช่องทาง แต่ในความเป็นจริง หากเราพิจารณาระยะเวลาตลอดสังสารวัฏแล้ว เราย่อมเห็นได้ว่าการได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านี้ เป็นโอกาสที่ยากอย่างยิ่ง ดังที่เราจะได้เห็นว่า คนในสมัยพุทธกาลได้ให้ความสำคัญแก่การฟังธรรม และไม่ยอมให้เรื่องอื่นๆมาเป็นอันตรายแก่การฟังธรรม ในเมื่อเราได้มีโอกาสอันดีแล้ว เราจึงไม่ควรปล่อยโอกาสอันนี้ผ่านเลยไป จึงควรที่จะแบ่งเวลาเพื่อฟังธรรมตามที่สมควรแก่ธรรมครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องธรรมะดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปธรรมะต่อไปด้วยนะครับ สาธุครับ